โอ้ยด้วยว่าเสียงดีหนู อ๋อหน้าบ้าบาวีอันนี้ป่ะ เป็นเรื่องราวจะเล่าขึ้นในเตงฟัง ทำไมเป็นหนี้เป็นสิน เกิดเป็นคนต้องทำมาหากินโตกแหละ หนี้สินนั้นมันเรื่องธรรมดา ป่ะ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้ดินมรดก เท่าใดวะหนุ่ย สิบสองราย ตอนแรกจะปลูกยางพารา แล้วใจไม่ปลูก ยางพาราอ่ะ ตกปีว่าว่างอีเบิกหน้าได้ เรียกเมียที่รักเข้ามาปรึกษา น้องจ๋าน้องจ๋าดินนี้เราควรปลูกอะไร ความคิด ตรงกันทั้งผัวเมียอย่าให้ดินเสีย ปลูกไรละหนุ่ย ผลละไม้ แบ่งดิน เป็นสามแปลงความกว้างแปลง ละสี่รายนั่นแหละนั่นแหละสี่ราย แปลงแรก ปลูกมังคุด พันลูกใหญ่ที่สุด ได้ปั่นจากไหน รายเนื้อไอ้เกลือเจอไหม วะ ลูกใหญ่ไอ้ตายเรือหมดโอ้ย มีเรือบานมัน แล้วแปลงที่ต้องปลูกลูกลองกอง ชนิดดีไม่มีเม็ดในไม่เม็ดในไม่มีเลยโอ้ แปลงที่ตามปลูกงอโรงเรียน ชนิดก้นเกลียน นิยมทั่วไป พอคิดติดแล้วมันไม่มีทุน แล้วหน่วยได้ทุนจากไหน เขียนโครงการยืนต่อกอซอผู้จัดการนานแล้วหัวเราะ หัวเราะแล้ว สามแสนอนุมัติเงินกู้ให้ พอเราได้เงิน เฮงเออเราเริ่มขุดหลุม ขุดหลุมขุดหลุม ขุดหลุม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 แหม่มขุดป่อนให้หนู เอาปันไม้หนุ่มๆลงหลุมปลูกโดยเร็วไว ใจปุ๋ยสูตรสิบออกสิบออกสิบออก ยี่ห้อละนุยไข่มุกไวกิ้ง ดีจริงๆบำรุงทั้งดอกทั้งต้นทั้งใบ ราคาทำไมนั้นชอบปันว่า ไม่กลัวเงินมีเงินมีธนาคารให้ โลกมันหมุนวน ชีวิตคนหมุนเวียนเวลาปั้นเปลี่ยนแรกปีแล้วมันออกดอกโอ้ ไม่ต้องบอกว่าดอกมันดอกสักแค่ไหน พอถึงเดือนมิถุนา ผลไม้ทำท่าจะสุก ปัญหารถทุก อีตุกรถเคย ชวนเมียที่รักมานอนปรึกษา น้องเออเดือนหน้ากรกฎาผลไม้เราทุกแล้วรถอีตุกนั้นตุกรถไหน เมียหวาปีนุ่ยเอ้ยอย่าจ้างรถเปื่อนจริงอะไรว่างอีมาอีไปจากเรือน ไปจ้ามาจ้าเสียเวลาไม่ได้กำไรเออ เห็นด้วยพันรยา ตำปลือละนุยดาวโตโยต้า วีโก้รุ่นใหม่โอ้ ราคาป้อนเจียดเจียดลาน ปีเดียวต้องลุดพ้นไม้เราดอกต้องได้กำไร พอถึงเดือนกรกฎา วันรอตา พ้นไม้เราทุกโอ้ แล้วหนุ่ยทุกส่งกายลาดเนยไม่ กาย ลาดรีกักไม่ เอาไปกายแม่กรีว่าไม่ ตีตรงกายอาจใหญ่อ๋อว่าไม่โอ้ ต้นไม้ตุก ไม่เก็บไปตุกกาย เอาไว้ตำปลือได้กำไร แต่ปีแล้วไก่มังละได้กายเลอละหน่อยจุมปอนกระจุก ปัดลุงกระจุกสุราษฎร์กระจุก เมืองตังกระจุกจุกจุก จุก สิบสี่จังหวัดมันสุกปลอมกันหมดไม่รู้อีตุก ไปค่ายใคร ลุงตุกไปตั้งตั้งตุกมาลุงมานั่งรองกันอยู่ที่เก้าปะปาปลือละนุยตั้งกะโลหาลุงกะโลหาไม่รู้อีตุกพาไปไหน พอกาเรขึ้นมาเจอลูกมังคุดถึงบ้านตามแลเกลือเจิมตามแลพี่นวงจัง โลเท่าใดละนุยสามบาท เล่นไม่เก็บค่ายขึ้นเก็บปลัดลงกระต่ายค่ายได้ก็ไม่ลุดกาหมดก็เคย ลองกองแตงเออสุกสุก เต็มตอนกลางคืนกลางเจ้าบินก็ไม่แวปอกาก็ไม่แล อมเล่นดิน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 กินไม่วาดไม่ไหว กินแลจะเตงเงาะโรงเรียนทุกมันป้าแดงกลุ่มหนังแลแล้วกลุ่มปวดหัวกูโตไปหาเกลอแล้วเกลอมึงว่าปลื้อ บ้านมันก็คือในหัวจนกิน เฮ้อไม่ก็ปล่อยให้เล่นดินไม่รู้อีกค่ายใคร แปดปีนั่งน้ำตาคลอ ปลื้อละนุยดอกตอก็ท้อไม่รู้มันขึ้นเท้าใด นี่แหละเต็งเต็งเต็ง ใกล้ไม่ได้เลยใกล้ใกล้ มึงคิดแล้วหลังแห้งก็เป้าต้านลุงมังคุดเล่นเลยแห้งเลยเป้าต้าน คิดแล้วต้วนเมียเรานุพี่นุ้ยเอ้ยอย่าไปจ้างรถเปื่อนดาวไม่เอาสักกันนี่ เมียมึงว่าเอ เอาที่วันเกิดน้องงั้นอย่าไปเอาพิษที่กูไม่หนังพ่อ เมียมึงว่าเอ เกิดวันเลยเมียงสนใจนะเรื่องเพื่อนอ๋อแล้วว่ามึงหลาว เกิดวันพุธ เอาที่เลยเกี้ยวว่าเป็ด โตโยต้าวีโก้เกี้ยวว่าเป็ด สุดยอด เอ้ย รถบอชจริงนะครับสามสองเก้าแปดกรุณาช่วยยับให้สักนิด ซอยสามสองเก้าแปด หน้าหอกหัวหน้าเอาเหล่า แค่นี้ชวนเมียเราก็เจ๋งเออผมพ้นใหม่ดอกพี่นุ้ยเออพี่นุ้ยเราปรับปรุงครอบครัวเราให้ทันสมัยให้เหมือนเพื่อนของมั่งของใจใหม่จ้อยนี่ใจก็โยมรู้รุ่นไหนแล้ว เมียงว่าเอ๊ เมาข้าวก็โยนปน เมาข้าวไปกว่าเออกูกับว่ามเนี่ยใจพี่นุ้ยเอาติดว่าดิจิตอลรุ่นไม่หัวนี้ มันปลื้อเหล่าเมาข้าวติดว่าดิจิตอลอ๋อใช้ข้าวจานได้ลงไปมันบอกยี่ห้อหมด มอนบอกก็บันทึกข้อมูลไว้ในหัวดิจิตอล หน่วยเต่าเดยเบิดข้าว ดาวเทพันป้อนเดือนปัดร่อง เมียว่าเนี่ยพี่นุ้ยมาอุ้งแล้วแต่จ้าเอาที่วันเกิดเติ้นแล้ว มึงเกิดวันเจย กูเกิดวันจันทร์แล้วมันเอาที่เก้านวลมันนี่กิน อุ้งแล้วแต่เติ้นแหลกอุ้งนะพี่กูใจสั้นบึบใจน้ำปิดคว้ากดสวิตแต่ตากวางเลยแต่มันบอกหล่นสั้นยี่ห้อไรตัวเดียว ป่ะ บอกไม้เปลือพอปิดว่ากดสวิตช์ดังกรองกรอง ซอยตอบรับว่าเขาทำงานแล้วแล้วกรองกรอง ข้าวหอมมะลิสมอค่ะ หมอบอกเออถูกไหมโต๊ะ พ่อขาด้านซ้ายของหม้อมีกรวดสองเม็ดหยิบออกด้วยดิคะ มันโรตึงเม็ดทรายว่าเออ แต่มันยังตามแล้วสมาชิกในครัวเรือนนี้ชอบทานข้าวสวยหรือข้าวแฉะ ถ้าชอบทานทั้งสวยทั้งแฉะกดปุ่มหมายเลขแปดอีกครั้งค่ะ เดี๋ยวสัมผัสวันนี้ปุ๊บมันเล่ตัวระทับวันนี้แต่เราอุบมือมันอุบพอเราจีกงากลางเออกลางแม่มจีกโทรศัพท์ ทันสมัย นั่นแหละกูกดปุ่มหมายเลขแปด ว่ากินทั้งช่วยทั้งแจ้เราคนแก่กินข้าวแจ้ลูกๆกินข้าวช่วย บอกกดปุ่มหมายเลขแปด ถูกต้องแล้วค่ะพ่อกดปุ่มหมายเลขแปดข้าวที่สุกนี้จะมีทั้งสวยและแฉะ มันตำเปลือหนูจะเริ่มเอียงหม้อค่ะ ยังอยู่บนนั้นแหละมันแกงและน้ำไปหมักแจ้ อีกหนึ่งก็ ช่วยพ่อ พอหม้อเดือดมันเดือดแล้วพ่อพ่อมาดูสิสวยมากไปไหมแต่สวยมากกดปุ่มหมายเลขสามค่ะโอ้มันร่อยจริงเออกูก็กดปุ่มหมายเลขปะเลขสามดังกล้องกลงตอบรับประตูตองพ่อถอยไปนิดค่ะข้าวที่สวยมากจะแฉะนิดหน่อยหนูจากฝัดหม้อค่ะวัดนี่ ซอยกวัดให้น้ำออกขึ้นมาโต๊ะเตจันช่วยอยู่ ต้อย ปันนั่นโอ้วันนี้มันตั้นทำให้มึงแหล่รถรุ่นไม่ต้อยลังกาจอดเอง กูเห็นรถพ่อแต่บ้านเราพอติดเครื่องโน่นไปช่องเสาที่สาม ก็สั่งเออเว้ยจึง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 ต่อยลังเองไปตึงกลางกอกนอนอยู่พ่อ มาหยิบตัวนี้ออกก่อนหนูไม่กล้าต่อย รถหวะไอ้นี่ออกแล้วเออ กูหาแล้วแล้วไงหนุ่ย นูเคยมาไหนจากไหนไปไหนแล้วหนุ่ย ไม่รู้ขึ้นมายึดอะไรแล้วล่ะบ้านกูยึดชาติแล้วเนี่ยจริงรถนะเจอโยต้าวีโก้สี่เดือนไม่ได้ป้อนบาทเดียว แต่ไม่มีปัญหาสอยบริษัทหยุดกลับไปแล้ว ไม่ต้องเสียเลยเสียการลูกเกี้ยนในเกี้ยนลูกว่ากลัวรถมาก็จองเตหนังกันตรงนี้หน่วยหนังตรงนี้หน่วยหนัง มันเกี้ยนกลางรถนั่นแหละตกเสียเก้าพัน เกี้ยนก็ไปเลยตาปูโอ้ เด็กไรนี่ทำไทยขึ้นบนล่าง ขึ้นมานั่งข้างบนในลูกมา ว่านี่คนต่างท้องถิ่นมากันจริงวันนั้นกูมาดูโปกปางว่ารุงมอกลงว่ารังอยู่บนล่างนี่จ้ะ มาโรงแรมเออหนังหัวแดงอยู่กูขึ้นมาจึงว่าโอ้ฮัลโหลยู ผมพูดภาษาว่ารังได้ลูกกูมันเรียนทุกๆกันจริงเออ โอ้โอ้ฮัลโหลยูยิ้ม ว่า where do you go แปลว่าเปลือว่าไปไหน ยิ้มไม่แรงไร ว่า what is your name กว่าเจอไรแล้วยิ้มหนังมวนไปจากกว่ากว่ารังกันจนเหมือนกัน ฮัลโหลยูมันว่าหนังนะนานุยป้อมนี่มาดูเบ็ด เคยล้านกูมยอมว่าแดงกูว่ารังอ๋อ ขึ้นมาเร็วนี่เด็กร้อยไม่อ่อนเด่น โอ้แล้วยามเมื่อต้องโยตาสนตนาอยู่ริมตุง โอ้หวัดดีครับพี่ เกิดจากมาแต่อโยธยา เมืองกรุงโอรสจักรพงศ์เธอแวตรงเข้ามางา มิได้บอกว่าเป็นเจ้าชาย บอกว่าชื่อนายทรงสุริยาแวนังพัก บนศาลานังปาตี สวัสดีนะครับ ขอบคุณมากที่เรียกผมขึ้นมานั่งพักเหนื่อยตั้งใจว่าจะพัก บนศาลานี้ชั่วครู่ชั่วยามเห็นพี่นั่งคุยกันอยู่ก็เกรงใจ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนร้องเพลงด้วยเสียงดีมาก ใครล่ะครับร้องเพลงเมื่อสักครู่ผมครับโอ้โห เสียงดีดังลั่นทุ่งเคยทำแผ่นไหมเนี่ยเคยครับโอ้เคยทำแผ่นนานไหมทำแผ่นอยู่หลายปีครับตอนนี้ทำไหมขายน้ำครับ ไอ้ร้อย มันตามันเคยทำแผ่นแต่กว่าเราทำแผ่นเราเพิ่งขายน้ำเองเนอะ แล้วแล้วขายดีไหมครับโอ้ยขายดีแผ่นขนาดเปียกก็ยังแต่ก็หักไอ้ก้นเหลืองนั้น มันไม่ตึงแป้นสีดีไม่ใช่แป้นยางเจ๊จังมึงไม่รู้เรื่องมึงอย่าพูดนะ ภาษากลางกันในบ้านน้องเพียงกูพูดจับแต่เพื่อนอะไรครับเนี่ยเพื่อนผมครับแรงไรออกตรงแดงอีตายนี่ แล้วถ้าไม่จำเป็นน้องอย่าไปคบทำไมอ่ะเนี่ย เมียมันซอกมอกครับ อะไรนะเมียมันซอกมอก เออภาษาท้องถิ่นนี่ก็ได้ยินซอกมอกนี่แปลว่าอะไรพี่รู้ละ แปลว่าอะไรนะซอกมอกคือรู้ละนั่น แล้วมันหมายถึงอะไรอ่ะมองแหมงอาโรต้าใหญ่เปรตเลยนะ นั่นมันงงอ่ะหน่วยตาตั้งว่าอาจจะเป็นนักเรียนนักศึกษา อ่าปิดเติมก็มาพื้นที่เพื่อช่วยพัฒนาชาติบ้านเมืองหรือวัดนักท่องเที่ยว หรือข้าราชการวันนี้เด็กอายุหน่อยๆไปฮะ นั่งมองแหม่งอยู่ พูดภาษาเรานี่